พี่เป็นคนจน พี่ต้องจำทน ทำงานเหนื่อยแรง โอ้ยกำบันดาลนงครานโอ้ยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพง ให้พี่แต่ง โอ้ยเงินไม่มี แงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินอีกที ยากจนเช่นนี้ จะรักพี่ได้ไหม เออ พี่จนปัญญาจะแต่งน้องมา เป็นแฟน อย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โท พี่ ไม่มี จะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขา จะนินทา รักเจ้า ก็รักเงอ ยากนักโอ้ ข่าวนี้ กลัวน้องจะนายหนี ตอนนี้พี่จนนักหนา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้อง ทนทรมาน ยากจนเหลือขนา น้องจ้ารักพี่ได้ไหม เอ่ย